โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง AuuAndT วันนี้ดูเสร็จแล้วมาคุยกับ kamenriderzeztz นะครับ ในตอนที่ ห้า ภารกิจการปกป้องเจ้าสาวแบบ วี ไอ พี นะครับ ในช่วงท้ายบทเนาะ ก็สานต่อจากตอนก่อนเนาะที่ว่ายังมีประเด็นเรื่องรักสามเศร้าอยู่ระหว่างตัวเจ้าสาว ตัวเจ้าบ่าว แล้วก็เพื่อนสมัยเด็กอย่างอิเปนะครับ ว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่ แต่เอาจริงๆนะความรู้สึกผมหลังจากดูที่ตอนนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันอ่ะมันแอบเป็นนี่ไปว่ะ มันดูเป็นเส้นผมบังภูเขาไปหน่อยอ่ะนึกออกว่าคือสาเหตุจริงๆที่เจ้าสาวไม่อยากจะแต่งงานอ่ะมันแบบโอ้มันเล็กน้อยแบบนิดนึงก็ก็ก็ในในมุมมองส่วนตัวผมว่ามันมันไม่เล็กนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากความกลัวของเธอเนาะเออมันเป็นแบบสิ่งที่เฉียดความเป็นความตายของเธอมาแล้วครั้งนึงอ่ะผมว่าในมุมมองของเธออ่ะผมว่ามันคงไม่เล็กแหละแต่พอเรามองดูแบบมุมมองคนนอกอ่ะก็อาจจะแบบเออแค่นี้เองเหรอมันเล็กจังเลยอะไรเงี้ยเออและอูล่ะครับคิดว่ายังไงบ้างสำหรับดูตอนนี้ละ
อืม ของผมอาจจะต่างนิดนึงนะ ผมชอบไอ้ตรงที่แบบมันเอาไอ้สิ่งที่มันดูเล็กอ่ะ เออ เป็นประเด็นมากกว่าที่จะเป็นสิ่งใหญ่ๆอ่ะ เพราะว่าถ้าตามปกติแล้วอ่ะไอ้เรื่องเกี่ยวกับงานแต่งงานอะไรแบบเนี้ย มันจะชอบเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าอ่ะ เออ
อืม
แต่รอบเนี้ยเขาเล่นแค่แบบ ก็เป็นประเด็นแบบ แบบกลัวความสูงเฉยๆอ่ะ เออสำหรับผมมันดูแบบ เออ มันดูพลิกดี เออ
ใช่ คือต้องเรียกว่าหลังจากที่ไปสืบค้นหามาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะ ก็ตอนนี้สรุปประเด็นง่ายๆว่าที่ตัวเจ้าสาวเนี่ยเขาไม่อยากแต่งเนี่ยมันไม่ได้ประเด็นรักสามเศร้า ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเจ้าบ่าวเองก็ดี หรือว่าความสัมพันธ์กับอิเปเองก็ดี ซึ่งจริงๆอิเปเนี่ยในบทบทจริงๆของอิเปเพื่อนของอ่าตัวเจ้าสาวเนี่ยมันเป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่าก็แอบชอบเจ้าสาวอยู่จริงๆ แต่ว่าเขาไม่ได้มีประเด็นถึงขั้นที่แบบว่ามาขวางงานแต่งอะไรพวกนี้นะ คืออารมณ์แบบเป็นคนที่แอบชอบ แต่ว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนกับรักเขาข้างเดียวซะมากกว่าเนาะ เออ
อืม
ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากไปกว่านั้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ผ่านการสืบมาแล้วเนี่ยก็คือตัวเจ้าสาวอย่างคุณมายุมิเนี่ยก็คือก็คือไอตัวเธอเนี่ยกลัวความสูง อ่า สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอไปปีนต้นไม้เนาะ แล้วก็พลัดตกลงมาเกือบถึงชีวิตละ แต่อิเปเนี่ยช่วยชีวิตเธอเอาไว้อะไรประมาณนี้นะ เธอเลยกังวลว่า เอ่อ พอแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องไปฮันนีมูนเนาะ ซึ่งมันต้องบินไปฮันนีมูนที่เมืองนอก นั่นแหละคือสิ่งที่เธอกลัวว่า โอ้ เครื่องบินนี่มันทั้งกลัวความสูง กลัวเครื่องบินระเบิดด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะ เออ นั่นก็คือสาเหตุที่แท้จริงอะเนาะ เออประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบในตอนนี้ก็คือ ผมว่าบางทีการร่วมมือเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าเร็วไปหน่อยนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็โอเคนะที่แบบว่า เอ่อ คือมันจะมีตอนที่ตัวพระเอกเนี่ยบาคุเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะ ใครมาแอบเข้ามาในห้องกูวะ พอเปิดประตูเข้าไปในห้องลับนะครับ ก็เจอ โอ้โห เซอร์ไพรส์เลย คุณตำรวจฟูจิมิ แล้วก็คุณนาสุกะนะครับ ไปอยู่ในห้องลับขององค์กรโค้ดนั่นเอง แต่ว่าตัวซีโร่เนี่ยแกเนียนอยู่นะ แกปลอมตัวมอเตอร์ไซค์อยู่ แกเนียนอยู่ อ่า
อืม
เรียกได้ว่าก็มีการบอกตัวบาคุเลยว่าเอ้ยถ้าเราผูกมิตรกับตำรวจเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการสืบข่าวนะเออว่างั้นก็บอกไปประมาณนึงแล้วกันแต่ว่ายังยังบอกไม่หมดนะอย่างตัวอย่างเรื่องของซีโร่เนี่ยก็ยังไม่ได้บอกเออ
อืม
ซึ่งผมชอบ character สองคนนี้ว่ะเพราะว่าไอ้ฟูจิมิเนี่ยคือแบบมันคิดไปเรื่อยอะนึกออกว่า
อ่า
เออ แล้วแล้วก็ตัวคุณนาสึกะเนี่ยก็จะอารมณ์แบบว่ามันค่อยๆขวางอ่ะผมชอบมากเลยที่แบบมันมันแอบเข้ามานึกออกว่าเออมีเตะเสยด้วยแบบเอ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณฟูจิมิคุณเป็นตำรวจนะแต่จริงอ่ะไอการเข้ามาในห้องของไอ้บาคุเนี่ยจริงมันคือการบุกรุกนะเว้ย
เออ
เออไม่ขอก่อนด้วยมันปีนหน้าต่างเข้ามาเลยผมชอบมาก
เอาจริงๆผมชอบไอ้ตอนที่แกกิ้งว่ะมันกิ้งท่าเดียวกับตอนที่มันกิ้งเข้ารถอะเออแม่งท่าเดียวกันเป๊ะเลยอะเออ
ใช่ เออ แกคิดไอ้นี่ไปด้วยนะแบบว่าอุ้ยประเด็นรักสามเศร้านู่นนี่นู่นนั่นโอ้ยแบบแกเชื่อมโยงดีมากเลยแต่พอพอมาเฉลยจริงๆแล้วอ่ะโอ้โหนักศึกษานี่คือแบบว่าซ้ำเติมเลยว่าโอ้โหสิ่งที่คุณคิดนี่มันแบบไม่ตรงสักอย่างเลย <laughs> อะไรประมาณเนี้ย
เออ
เออ ไม่ผมชอบว่ะ character สองคนนี้มันทำให้สมว่าไรเดอร์เซตมันดูมีสีสันมากขึ้นอ่ะรวมถึงแบบเออการให้ตำรวจเนี่ยมันรู้ความจริงเร็วขนาดเนี้ยมันก็โอเคนะมันแบบจะได้ร่วมมือแล้วก็ให้เราได้เห็นความสัมพันธ์เพราะจริงๆตัวละครของ
อืม
Rider Zeztz ณตอนเนี้ยมันก็เรียกได้ว่ามีไม่เยอะนะ อืมตัวละครยังมีไม่เยอะแต่พอสองคนเนี้ยเข้ามาในองค์กรโค้ชแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นการร่วมมือเฉพาะกิจแล้วกันก็ทำให้แบบเออการร่วมมือระหว่างสองคนนี้ที่เป็นตำรวจกับเซตที่เป็นสายลับเนี่ยมันคงจะมีความแบบว่าโปกฮาที่แบบเออ
อืม
น่าจะสนุกมากขึ้นยิ่งกว่านี้อะนะเออผมชอบนะผมชอบ
อืม
ส่วนตัวอีเปเองก็นะสุดท้ายเขาก็แต่งงานกันแล้วก็แค่
อืม
ไอตอนที่มันมันยืนดูอะตอนท้ายอะผมยังแสบเสียวเลยนะว่าเอ๊ะมันมันจะพลิกมันมันจะมีอะไรพลิกป่ะมันจะทำอะไรป่ะวะเพราะว่าหน้าตามันได้มากเลยนะ <laughs> จริงๆอีเปตอนมาดูอะ
ใช่ ใช่จะ
เออมันไม่ได้ก่อเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
จำได้ว่าคุณตำรวจเนี่ยเขาบอกเอ้ยนายเนี่ยแบบ ต้องแบบพยายามเข้านะแต่ว่าตัวอีเปแกบอกเออไม่อะผมว่าเธอก็มีความสุขแหละเออพูดแบบหล่อๆไป
ใช่แบบโอ้ยขอแค่เธอมีความสุขเนี่ยก็ก็ดีแล้วว่ามันจะอารมณ์เหมือนกับเป็นรักข้างเดียวซะมากกว่านะเออแต่คุณตำรวจนี่คือแบบ
เออ อืมใช่
<laughs> ไม่รู้ว่าแกเสียหน้าหรืออะไรไม่รู้ว่าแกแบบเข้าไปกอดคอเฉยเลยแต่ว่าเฮ้ยนายยอมได้เหรอนี่มันรักแรกของนายนะถ้าว่าพาไปทอนนี้นี่ขวางทันนะอะไรประมาณเนี้ยเออ
อืมใช่
ซึ่งตัวเอ่อคุณนาสกาเนี่ยก็บอกเองว่าโอ้โหแบบสิ่งที่คุณคิดมานี่แบบมันไม่ตรงสักอย่างเลยนะเออแล้วตอนนี้คุณทำอะไรเนี่ยคุณจะไป
อืม
ยุให้เขาอันนี้เหรอเออมีการแบบผมชอบ character สองคนนี้ดีกว่ามันดูแบบคนนึงแบบออกบ้าๆอีกคนนึงดูแบบคอยจะคอยหยุดอ่ะเออคอยหยุดไม่ให้ไอ้นี่มันคิดเตลิดอ่ะผมชอบดีว่ะ
อืม เอ้ยผมชอบฉากนี้ว่ะจำจำไปฉากที่ไอ้สองคนนั้นมันเข้าไปในห้องแล้วไปดื่มน้ำใช่ไอ้ดื่มน้ำชาอะไรของมันได้ปะเออ
อ๋ออ๋อชาแดงว่าจะไม่ผิด
ที่ที่ ที่ที่มันไม่ใช่ชาสำหรับเอาไปกินอ่ะมันเหมือนเป็นน้ำมันอ่ะ เออ
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่าเออต้องบอกว่ามันคือน้ำมันของเนี่ยของไอ้ตัวหุ่นมอไซค์ที่ตัวซีโร่มันสิงอยู่อ่ะเออ
ซีโร่ที่กินอ่ะ ใช่
มันไม่ใช่ชาแดงอะนะอืม
จำได้ว่าคุณตำรวจนี่ก็ต้องไปบ้วนนะแต่ว่า คุณนางงูโมะเนี่ยแกจะแบบรักษามาตรนิดนึงอ่ะเออ
อืมเฮ้ยอาจอาจจะยังไม่ดื่มก็ได้อาจจะอยากเพิ่งอันนี้แต่ว่ามันทำตัวเหมือนอยู่บ้านจริงๆนะแบบว่ามันแอบเข้ามาก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่มันทำตัวเหมันอยู่บ้านตัวเองเลย
เออแบบ เออแบบ ไอตัวไอตัวแบบ บาคุมันก็ทักแบบเอ้ยนี่ทำตัวเหมือนบ้านมากเกินไปแล้วนะ
ใช่ เพราะว่ามันถึงขั้นแบบเอาของตัวเองมาติดอะ จำได้ไหมที่มาอีกรอบหนึ่งอะมันเหมือนเอาของตัวเองมาติดแบบตกแต่งเพิ่มเลยอะ
เออ
โอ้โฮ มันใช้เป็นฐานทัพตัวเองแล้วอะ แบบ โอ้โฮ นี่มันเกินไปแล้วว่ะ แล้วทุกครั้งที่มันมาเนี่ย
อ่า
คือมันต้องปีนเข้าหน้าต่างบ้านคนอื่น อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โฮ โคตรโคตรแปลก
อืม
ๆ เลย เออ นี่มันตำรวจจริงเปล่าเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีการโผล่การโผล่ของร่างใหม่ด้วยนะไอ้ร่าง Stream อ่ะไอ้ร่างสีน้ำเงินอ่ะ
อืม
เอ้ยผมชอบนะ ผมไม่รู้ผมคิดไปเองป่ะนะผมว่าลำดับการโผล่มันจะคล้ายๆคูกาป่ะแบบร่างน้ำเงินมาก่อนร่างต่อไปร่างเขียวอะไรเงี้ยเออ
มันคือ อืม ผมว่าคุณไม่ได้คิดไปเองหรอก ผมว่าเขาก็คงจะสื่อประมาณนั้นแหละ เพราะว่าสีข้างล่างมันก็
เออ
มันสีของล่างก็ยังตรงนะ พูด พูด พูดตรง ๆ
อืมใช่ใช่
เหมือน อ่า มันจะมีอะไรนะ มีสี
น้ำเงินเขียวม่วง
ของคูกะก็จะมี อ่า น้ำเงิน เขียว ม่วง อันนี้ก็เหมือนกันเลย ณ ตอนนี้นะ
อืมอืม
เฮ้ย เมื่อพูดแบบนี้แล้ว ทุกครั้งที่เซตแปลงร่างเนี่ย มันจะมีไอหมอกดำ ๆ ใช่เปล่า รวมถึงในเพลงเปิดเนี่ย
อืม
มีคนมาคอมเมนต์ว่า เออ มันมีเซตสีดำด้วยนะพี่ในเพลงเปิดอะ เฮ้ย หรือว่ามันจะมาในแนวคูกะจริง ๆ วะ มันจะมีร่าง Ultimate ไหม
อืม
ร่างสีดำอะ
อ๋อ คูกา Ultimate Form เหรอ
เออ น่าสนใจ เออ น่าสนใจ ๆ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือตอนเนี้ย Nox ก็ยังโผล่ในตอนท้ายเนาะ แล้วก็มีการพูดถึง
อืม
เอ่อ มันเป็น เป็นหนังสือแล้วกันเนาะ ซึ่งยังไม่ได้บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร แต่ว่ามันจะมี สี่ เมสเซจ ที่พูดออกมา ก็คือ มีร่างกาย อารยธรรม จิตใจ แล้วก็มิติ ซึ่งผมก็พยายามไปค้นหาข้อมูลแล้วว่า สี่ คำเนี้ยมันเชื่อมโยงกับอะไรได้บ้าง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอเลยนะ โดยเฉพาะคำว่า อารยธรรมเนี่ย เพราะว่าคำว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันยังพอเชื่อมโยงกันได้อยู่ แต่พอคำว่าอารยธรรมโผล่มาเนี่ย ผมแบบ เอ๊ะ มันดูแบบว่าเป็นคำที่ไม่ค่อยเข้าพวกสักเท่าไรกับคำว่ามิติเนี่ยนะ อืม ก็เลยแบบผมยังไม่รู้ว่ามันกำลังแบบว่า
อืม
มันคือคอนเซปต์ของอะไรนะ สี่ อย่างเนี้ย เออ มันคือองค์ประกอบรวมของอะไร เออ นี่ก็น่าสนใจ แต่ผมว่ามันน่าจะไม่เชิงเป็นความฝันว่ะ นะ น่าจะไม่ใช่ความฝัน
อืม อืมใช่ใช่แต่ว่าที่น่าสนใจคือเนมุอ่ะเหมือนเธอจะแบบเกี่ยวข้องกับน็อกอยู่นะ
อืม เป็นพี่ชายเปล่าวะ?
โอ้คือไงไม่มีไม่มีตัวตนทั้งคู่เหรอ เป็นแค่สิ่งที่เกิดจาก
ไม่ร
ความฝันเนี่ย
เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะ ถ้าบอกว่าเป็นตัวตนที่เกิดขึ้นมาจากความฝันของคนหลาย ๆ คนรวมกันน่ะ เออก็
อืม
ก็น่าสนใจดีนะ ก็เหมือน Nightmare อะ แบบว่าผมจำได้ว่ามันมีเรื่อง creepy อันหนึ่งอะที่ฝันเกี่ยวกับบุคคลคนหนึ่งอะที่หน้าตาเหมือนกันน่ะ แต่ไปโผล่ฝันหลาย ๆ คนน่ะ อะไรประมาณเนี้ยนะ เออ เขาจะเอาประเด็นนี้มาเล่นหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกัน
เออ
แต่ที่สำคัญก็คือ
อืม
Nox มันบอกเองเปล่าว่า โลกเนี้ยมันจะต้องล่มสลายสักวันหนึ่งแหละ แต่ว่าเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ย
อืม
ตัวเนมุเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบถึงตรงนั้นไปด้วย อันนี้น่าสนใจ
อืม ใช่ใช่ผมกำลังคิดอยู่ว่าเนโมมันอาจจะเป็นคนไม่มีตัวตนอ่ะแต่ว่าที่ทุกคนฝันอ่ะมันอาจจะเกี่ยวกับการที่มันเห็นมันจะมีตามผนังมันจะมีภาพเนมูใช่ป่ะ เออ
อืม
มันอาจจะเป็นการสร้างสื่อขึ้นมาป่ะให้ทุกคนจดจำใบหน้าเนี่ยแล้วก็สามารถเป็นลิงก์กับตอนฝันได้ เออ
เฮ้ย ถ้ากระทำแบบนี้ ถ้าสมมุติว่า Nox มันเป็นพี่ชายจริง ๆ นะ คุณนึกถึงใครรู้เปล่า?
ใช่
โอดิน
อ๋อ ดี
ใช่ไหมโอดินอ่ะที่มันแบบสร้างไอ้ Rider Battle ขึ้นมาเพื่อช่วยน้องสาวอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะไรเดอร์โอดินอ่ะ
อืม
เออ มันจะคล้ายๆกันหรือเปล่าเออแบบว่า เอ่อตัวน้องสาวเธออาจจะแบบสูญเสียตัวเองไปแล้วก็ได้สมมติว่าเป็นน้องสาวจริงๆนะอย่างเนมุเนี่ยก็เลยจะต้องแบบว่าทำการโปรโมทอะไรพวกนี้เนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยยังจดจำเธอได้
อืม
เออจะจดจำเธอได้แล้วตัวเองตัวเธอเองก็จะมีความแบบว่ามีตัวตนในความฝันของทุกคนอ่ะตลอดไปอะไรแบบเนี้ยนะเออ พอคิดอย่างนี้แล้วโอ้ก็อันนี้อาจจะแบบเป็นการจับแพะชนแกะไปนิดนึงแต่พอมาคิดอย่างนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันมีการเหมือนกับว่า เรียกว่าลูกเล่นบางอย่างของรุ่นพี่ใส่มาพอสมควรนะเออถ้าถ้าสมมติว่าเป็นจริงนะเออนี่ติ๊งต่างไว้ก่อนว่าถ้าสมมติเป็นจริง
อืมแล้วก็พูดถึงฉากจริงๆผมก็ชอบไอ้ดาบมันนะดาบที่มันประกอบเป็นปืนได้อะ เออ
อือฮึ
อืม
ก็ดูดีใช้ได้
อืมใช่ใช่ใช่แต่แต่ที่ว้าวคือแม่งส่งดาบได้สูงซะเหลือเกิน เออ
แหมมัน
มันดูแบบโอ้
อืมไรเดอร์นะมันจะจะคุณจะจับผิดเยอะดิ
ไม่ได้จับผิดแค่พูดเฉยว่าเออระบบส่งมันไอ้นี่ดิ เออมัน
ใช่ โอ้ตะโกนจากข้างบนเลยนะแบบว่าเอ้ยแบบขอดาบหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยยิงให้เลยจากพื้นดินนะนะไอ้ยแต่ผมยังไงผมก็ยังชอบแบทมากกว่าว่ะโดยส่วนตัวนะมันมันเท่ซะเหลือเกินนะปีกค้างคาวอันเนี้ย
อืม อ๋อ เออใช่ใช่ ครับ
อาจจะเพราะว่าร่างดีไซน์มันด้วยมั้งพอมันใช้แบทแล้วแบบเออมันโดยเฉพาะไอคอนอะไอคอนของแบทไอตรงลูกกลมอะเฮ้ยมัน
อืม อืม อืม
มันสวยและเท่มากเลยนะผมชอบมากไอไอไอตัวโลโก้ของแบทอะไม่ใช่โลโก้เดี๋ยวไอคอนของแบทอะเออน่าสนใจน่าสนใจอยากหาซื้อเก็บละ
อืม ใช่
อืม mission ตอนต่อไปเนี่ยมันยังไม่ได้ เอ่อเปิดเผยอะไร มากนักแต่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการคุมขังเว้ยเออการอ่ามันเราไม่แน่ใจว่าเป็นการแหกคุกหรือเปล่าเพราะว่าตัวอย่างมันตัดค่อนข้างเร็วอะนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยน็อกจะมาปรากฏตัวแน่นอนแล้วก็ตัวเนมุเนี่ยจะมีบทเด่นในตอนต่อไปด้วยนะถ้าผมดูไม่ผิดนะนะเออ
อืม อืมมัน มัน มันชื่อตอนว่าอะไรวะ Escape from Prisoner อะไรอะเอาเอาตัวรอดจากคุกอะเออ
อืม ใช่ในในในชื่อภาษาไทยจะชื่อง่ายๆว่ากักขังถ้าจำไม่ผิดนะซับไม่เขียนอย่างนั้นกักขัง
ใช่ใช่
ก็เลยโอ้น่าสนใจว่ามันจะขยายเรื่องรอตรงนี้ตรงตัวเนมุหรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นแบบความฝันของใครสักคนในคุกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูนะต้องรอดู
ใช่ใช่
แต่ว่าน่าสนใจมากถ้าเกิดว่ามันจะขยายรอตรงนี้เพิ่มอะนะเออผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตกลงน็อกกับเนมุเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ตัวบาคุก็ได้เจอตัวน็อกแบบจริงๆจังสักทีอะนะ
อืม
เออ
ใช่
เดี๋ยวมารอดูกันในตอนหน้าตอนที่หกนะครับสำหรับคลิปนี้ผมให้ดูไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ